คณะกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจกรตร.นะครับก็ได้ชี้มูลว่าอดีตผบ.ตร.พลตำรวจเอกต่อศักดิ์พร้อมตำรวจอีก200กว่านายมีส่วนเกี่ยวข้องมีส่วนเอี่ยวกับพนันออนไลน์ผมเชื่อนะครับว่าเราทุกคนในสังคมไทยรู้อยู่แก่ใจดีว่าประเทศไทยของเรานั้นเป็นแหล่งซ่องสุมของมาเฟียนานาชาติประเทศไทยของเรานั้นทุนสีเทาเจริญรุ่งเรืองไม่ว่าจะเป็นทุนสีเทาท้องถิ่นหรือทุนสีเทานานาชาติไม่ว่าจะเป็นพนันออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่เจริญรุ่งเรืองและล่าสุดเรื่องสแกมเมอร์ฟอกเงินนะครับผมก็เชื่อว่าเราทุกคนรู้อยู่แก่ใจดีว่ามันรุ่งเรืองในประเทศไทยไม่ได้ถ้าไม่มีนักการเมืองเกี่ยวข้องถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่รัฐเกี่ยวข้องเพียงแค่นักการเมืองกี่คนคนไหนบ้างจากกลุ่มก้อนการเมืองฝั่งไหนเจ้าหน้าที่รัฐกี่คนมากน้อยขนาดไหนนี่เป็นเพียงคำถามที่เราอาจจะไม่ได้คำตอบแต่ที่แน่ๆครับนั่นก็คือเรารู้อยู่แก่ใจถึงแม้จะเป็นเรื่องนักการเมืองตัวรายบุคคลหรือพรรคการเมืองรายพรรคเราก็รู้อยู่แก่ใจดีว่าคนไหนสีเทาพรรคไหนสีเทาถ้าเราไม่โกหกตัวเองถ้าเราไม่โกหกซึ่งกันและกันและเราก็เข้าใจดีว่าต้นน้ำยันปลายน้ำปลายน้ำยันต้นน้ำมันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าถ้าผู้น้อยได้รับก็ต้องส่งกระจายไปถึงผู้ใหญ่ก็ต้องส่งกระจายไปถึงผู้ใหญ่ถ้าผู้ใหญ่ได้รับก็ต้องส่งกระจายยันมาถึงผู้น้อยและนอกเหนือจากนั้นก็ต้องกระจายไปหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วยและนอกเหนือจากนั้นก็จะต้องกระจายไปให้กลุ่มการเมืองที่คุมอำนาจอยู่ณตอนนั้นเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมานะครับสังคมไทยถกเถียงกันว่ารัฐไทยนั้นเป็นรัฐล้มเหลวหรือไม่ตามหลักการแล้วเราไม่ใช่แต่ผมอยากจะเสนอนะครับให้พิจารณาว่ารัฐไทยนั้นเป็นรัฐมาเฟียหรือไม่ Mafia State ผมจะอ่านนะครับว่ารัฐมาเฟียนั้นคืออะไรรัฐมาเฟียเป็นระบบการเมืองที่องค์กรอาชญากรรมและเจ้าหน้าที่รัฐเชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่นจนทำให้กลไกของรัฐซึ่งรวมไปถึงตำรวจและทหารกลายเป็นเครื่องมือขององค์กรอาชญากรรมในรัฐเช่นนี้ผลประโยชน์ขององค์กรอาชญากรรมจะได้รับการปกป้องเสมือนเป็นผลประโยชน์ของชาติและนโยบายและการดำเนินการของรัฐบาลจะถูกขับเคลื่อนโดยองค์กรอาชญากรรมฟังแล้วพิจารณาแล้วช่วยตอบกันด้วยว่านี่คือรัฐไทยหรือไม่ขอบคุณครับ